8, 90, สิบแปดแต้มโอ้โหสิบแปดอู้แปดก้าสิบสเตเรทมาอีกทำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชมและถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมพิมนี้กันด้วยไงพิมนี้ก็อยู่กับชาวเวอร์ชันออฟฟิเชียลอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะก็มากับทุน 30K ครับก็เกมเดิมเกมดีเกมนี้อีกแล้วครับสปีดทีวีแจ๊กแจ๊กกันอีกเช่นเคยครับคุณผูนะมาครับไปเบาๆก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเบาๆก่อนเบาๆก่อนก็ไม่เบานะทุน 30K เบ็ด2,500 เบ็ดเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนนะอุ้ยสวยจัดไม่สปิดแล้วกันครับไม่สปิดแล้วกันครับไม้นี้ก็ยืนก่อนยืนก่อน <c oughs> ยืนเอาชัวร <c oughs> ์ก่อนคุณผู้ชมเออยืนเอาชัวร์ก่อน <c oughs> ไม่รีบครับ <c oughs> ไม่รีบนะผมไม่รีบฮะเราไม่รีบครับขอนอนมาก่อนขอนอนมาก่อนเออขอนอนมาไว้ก่อนโอเคไปต่อครับติดไซเบ็ดนะติดปายนวมไซเบ็ดไปอย่างละห้าร้อยนะคุณผู้ช โอ้ย okay. mm. ่าไ่ได mm. ้สวยจัดโอ้ขาสองแยกไผมา10ขาหนึはは uh ่ง11ขาหนึ่งว่ะตึงอยู่แต่ใบสามไม่สวย ใบสามไม่สวยอย่างนี้ก็ทัใจนิดนึงครับถ้าแกเจอสิบใบสามเนี่ยเจอสิบเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลยหรูเรื่องกับเบื้องแตกไปบวกไม้รับพันห้าะ 1, นะบวกไม้รับพันห้าะ 1, นะเบะ 1, นะ็ดสองพันห้าก็จริงครับแต่เราติดไปนวมไซเบ็ดไปก็รวนไซเบ็ดตาละพันนะ มไม่มานะไซเบตย,ยังไม่วิ่งนะตอนนี้ไซเบตย,ยังนิ่งอยู่้ชมไซเบตย,ยังนิ่งอยู่ะ่ะค okay. โอเโ c o n g r a 1 2 okay. yeah, like. 1ไม่แย่เท่าไหร่ว่ะแต่ก็ไม่ได้ดีแต่ก็โอเคนะอย่างนี้โอเคนะอย่างนี้โอเคเลยว่ะคุณผู้ชมอย่างนี้โอเคเลยว่ะ <laughs> อย่างนี้โอเคเลยครับมาอย่างนี้หน่อยสวยสวยิบเจ็ดแต้มก็ได้ห่ะจ้าหน้าสิบนะเมื่อกี้โอเคสีแ okay. ต้มตองสีมาอืม <c oughs> หืม,มได้ตองสีไม่ให้ขอเบิดแล้วกันนะคุณผู้ชมมายนี้ ขอเบอิ้ลแล้วกันเนี้ยไม่ให้ตองงั้นขอเบอิ้ลเขายี่สิบก็โอเคยี่สิบก็โอเค <20 S 1> คุณผู้ชมยี่สิบก็โอเคครับไม่ได้แย่เลยไม่ได้แย่เลยครับไม้เบิ้ลมาสวยงามไม้เบิ้ลหม้นี้สวยงาม แอบเสียดายว่ะตองน่าจะไม้ซะหน่อยหติดไปลายนมไซเบดไปไปทุกไม้นะขอสักไม้หัวะขอสักไม้เกินใจเหรอไซเบดเนี่ยมแก้วได้อยู่อู้โกูกามาอย่างงี้สวยงามเลยมาแล้วครับในที่สุดก็มาไงไซเบดนะในที่สุดก็มาไงไซเบดนะเออ รอมานานเงับรอมานานในที่สุดก็มาเงับคู่เก้าตึงตึงี้ยหกพันป่ะหกพันป่ะคู่เก้าเบ็ดห้าร้อยนะใส่เบ็ดไปสิบไหโอเคกินเต็มไปสวยงามป่ะหกพันนะหกพันได้หกพันใส่เบ็ดได้หกพันป่ะเมื่อกี้เพ่ง ท,ท,ทีวีตองเว้ยเบ็ดไปก่อนครับอืมหกพันห้าอ่ะไซเบ็ดเมื่อกี้สวยงามเลยสิบแปดแต้มโอ้โหสิบแอู้แปดเก้าสิบสเตรทมาอีก <c oughs> <laughs> แล้วมาแล้วไงคุณผู้ชมแล้วมาแล้วไงเออบทมันจะมามันลัดอย่างนี้แหละไซเบ็ดเนี่ย บทมันจะมามันลั่นอย่างนี้แหละขอแค่นี้แหละสวยงามชนใบอย่างน้อยกินไซเบ็เรับสวยๆโอ้โหโคตตึงเรบปิดจอปป็อบไปไม่ต่อรบตอนนี้ห้าไม้ติดนะเรา ไม่โลภอยู่แล้วครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมเพิ่งโดนไปนะอย่างที่บอกม,มาเอาคืนอยู่แล้วคลิปนี้กล่ามาเอาคืนก็ได้คืนทุนอ่าคืนทุนคลิปที่แล้วไปนะคลิปที่แล้วโดนไป2 0,000ืเออคลิปที่แล้วโดนไป2 0,000ืนคลิปนี้เอาทุนมา30มเคก็ขึ้นมาห0,000ื่นหนึ่งก็ตีกลมๆหักหักคลิปที่แล้วไปก็กําไรพันหนึ่งครับ กำไรพันหนึ่งเพราะว่าคลิปที่แล้วผมโดนไป2 0,000ื่นไงคุณผู้ชมไม่าคลิปนี้มาเอาคืนก็ตามนั้นครับคลิปนี้สะใจแล้วเออไม่ต้องอยู่นานครับของพวกนี้นะเอาไว้ประมาณนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับใครสนใจก็ามาเล่นเข้ามาจอยที่เดียวกันก็ลิงก์คอมเมนต์ใต้ใตคลิปใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจกดดันคลิปด้วยเจอก,กันคลิปหน้าคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม